สวัสดีครับ วันนี้ทางนครดีซีของเรามีสินค้าที่จะมานำเสนอให้กับคุณแม่บ้าน ซึ่งสามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีสำหรับแม่บ้านที่ไม่ค่อยมีเวลาในการรีดผ้าให้กับครอบครัวครับผม สินค้าตัวนั้นคือเตารีดไอน้ำแบบแยกหม้อต้ม Tefal ครับ ซึ่งจะช่วยประหยัดทั้งเวลาค่าใช้จ่ายและที่สำคัญช่วยประหยัดเรื่องแรง เพราะสินค้าตัวนี้ใช้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส รีดลื่นรีดเรียบรีดเร็ว
Come on, come on closer and turn the lights off. Put your arms around me, we gonna make love. Come on, come on closer, I need you tonight. Put your arms around me, we gotta make love, love, love. We gonna make love.
ต่อจากนี้เรามาชมวิธีการรีดผ้าด้วยเตารีดไอน้ำแบบแยกหม้อต้ม Tefal นะครับ จากเดิมที่เรารีดกางเกงทีละขาทีละด้าน เพื่อต้องการให้กางเกงเรียบ ต่อไปนี้เราไม่ต้องเสียเวลาทำแบบนั้นอีกแล้วนะครับ เราเสียเวลาแค่ในการจับตัวกางเกงให้เข้ารูปเข้าทรง แล้วก็วางบนโต๊ะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณลูกค้าก็แค่รีดด้านบน ถูไปถูมาสัก 3-4 ครั้ง โดยการกดไอน้ำช่วย แต่อย่ากดแช่นะครับ เพราะผ้าบางประเภทเนี่ยโดนไอน้ำมากจะทำให้ผ้าของคุณลูกค้าเสีย และโต๊ะก็จะเสียหายได้ รีดแค่ด้านบนด้านเดียวครับ สิ่งที่ท่านจะได้เห็นก็คือ ด้านล่างมันก็จะเรียบหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณจะได้ประหยัดเวลาในการรีดผ้ามากขึ้น นอกเหนือจากกางเกงยีนแล้วนะครับผมที่ว่าเป็นกางเกงประเภทผ้าหนาแล้ว ผ้าประเภทอื่นก็สามารถรีดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าชีฟองของคุณผู้หญิง ปักเลื่อมปักมุก หรือว่าจะเป็นกระดุมซิปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่าผ้าคุณจะไหม้นะครับ ด้วยแค่ปลายนิ้วสัมผัสของเราที่เราสามารถกดอันเดียวแล้วรีดผ้าได้ทุกประเภท ตัวเลื่อมตัวนี้ครับสามารถใช้เตารีดตัวนี้รีดทับได้เลย โดยที่เลื่อมของคุณไม่มีทางละลาย ต่อให้วางแช่ไว้ มันก็จะไม่มีทางละลายครับ แต่ถามว่าร้อนไหม ลองสัมผัสได้ครับว่าร้อน ปาดไปแค่ครั้งเดียวครับ ถ้าเป็นประเภทผ้าชีฟอง คุณก็จะเห็นความแตกต่างว่ามันเรียบ เราวางแช่บนเลื่อมแบบนี้ทิ้งเอาไว้ไม่มีทางละลายครับ ด้วยหน้าเตาที่เป็น Ultra Clean เคลือบแบบหนา มีเส้น Active Line ในการช่วยลดการขึ้นเงาของเนื้อผ้า ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์โดยเฉพาะ Tefal Tefal นำเข้าเตารีดไอน้ำ จากประเทศฝรั่งเศสนะครับนำเข้าและผลิตจากประเทศฝรั่งเศสโดยตรงครับผม อีกอย่างหนึ่งของเตารีดแบบไอน้ำแบบแยกหม้อต้ม ข้อดีของเขาคือเรื่องช้อนดักตะกัน เตารีดไอน้ำกับน้ำเป็นของคู่กันครับกับเรื่องตะกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วปัญหาตรงนั้น วิธีการแก้ไขของเตารีดไอน้ำแบบแยกหม้อต้มของ Tefal ครับ
เตารีดเป็นของคู่กันครับผมวิธีการแก้ไขของเตารีด Tefal ก็คือเวลามีไฟเตือนโชว์ด้านหลังให้ล้างตะกันเราแค่บิดแท่งตัวนี้ครับออกมาจากตัวหม้อต้มที่ฝังอยู่ด้านในของเตารีด นำแท่งตัวนี้ไปขัดล้างครับผมเสร็จแล้วเอียงน้ำทิ้งนิดนึงครับแค่นี้ตะกันของคุณก็จะหมดไปจากตัวเตารีดซึ่งการใช้งานง่ายกว่าเตารีด small ทั่วไป นอกจากเตารีดตัวสาธิตตัวนี้แล้วนะครับเรายังมีเตารีดไอน้ำแบบแยกหม้อต้มอีกหลากหลายรุ่นเดี๋ยวเราตามไปชมกันด้านนู้นเป็นรุ่น 8962 นะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นล่าสุดที่เพิ่งนำเข้ามาใหม่นะครับจุดพิเศษของตัวนี้ก็คือแท้งน้ำเราสามารถถอดได้ ตัวนี้จะสะดวกสบายกับคุณแม่บ้านที่ ชอบความสะดวกนะครับโดยที่เราไม่ต้องยกตัวเตารีดเนี่ยไปเทน้ำทิ้งทั้งตัวเราสามารถถอดแท้งตัวนี้ครับไปกรอกน้ำเติมน้ำหรือเอาน้ำไปทิ้งได้เลยนะครับผมด้วยระบบของ ลูกยางด้านในครับของ Tefal จะเป็นลิขสิทธิ์เหมือนกันที่จะเป็นระบบลูกปืนเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องลูกปืนที่จะ เสียหายตัวนี้จะเป็นระบบลูกปืนนะครับผม2ครับหน้าเตาเป็น auto clean auto clean ก็คือมันจะทำความสะอาดหน้าเตาให้เองอัตโนมัติทุกครั้งที่มีการใช้งานความร้อนจะกำจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันบนหน้าเตารีดตัวนี้ทำให้เตารีดลื่นนะครับตัวนี้จะไม่ติดปัญหาเรื่องเตารีดหนืดเลยทันทีนะครับ ระบบเก็บสายไฟครับตัวนี้สะดวกสบาย ระบบเก็บสายไฟของรุ่นนี้นะครับผม เราสามารถเก็บสายไฟได้แบบนี้ได้เลยนะครับจะสายไฟจะไม่ระโยงระยางและที่สำคัญเหมือนกันครับช้อนดักตะกันตัวนี้จะเป็นช้อนดักตะกันไซส์ใหญ่ เวลามีปัญหาเรื่องตะกันไฟโชว์ปุ๊บเราสามารถถอดแท่งตัวนี้ครับ นำไปล้างได้เลยตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Tefal เหมือนกันนะครับผมตะกันจะโดนดักออกมาอยู่ในช้อนตัวนี้นำช้อนตัวนี้ไปขัดล้างได้เลยครับ เสร็จแล้วก็นำกลับเข้ามาใช้เหมือนเดิม แต่ลูกค้าหลายท่านกังวลว่าพอใส่เข้าไปแล้วเวลาบิดเนี่ยตัวช้อนเนี่ยจะพลิกนะครับตัวนี้มันจะไม่พลิกครับเนื่องจากว่าตัวเกลียวเนี่ยครับจะโดนล็อกไว้นะครับแล้วก็บิดแบบนี้ได้เลย นะครับผม นำไปเก็บเข้าที่เดิมครับ ที่สำคัญที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของรุ่น 8962 ก็คือด้านหลังครับผมนอกจากที่เราจะกดปุ่ม power คือ normal ที่สามารถรีดผ้าได้ทุกชนิดทุกเนื้อผ้าแล้วนะครับเรายังมีปุ่มพิเศษอีก2ปุ่มนั่นคือปุ่มมินครับสำหรับประเภทผ้าใยสังเคราะห์ที่มีความบางมากที่ความร้อนไม่ถึง140องศานะครับปุ่มมินปุ่มนี้ความร้อนจะอยู่ที่ประมาณ110องศาใช้สำหรับรีดผ้าประเภทใยสังเคราะห์ทั่วไปนะครับส่วนปุ่มแม็กตัวนี้ครับ สำหรับลูกค้าที่มีผ้าประเภทคอตตอนร้อยลินินหรือผ้าไหมแท้ เราสามารถใช้ปุ่มแม็กได้เลยความร้อนอยู่ที่ 180-200 องศาครับตัวนี้จะสามารถทำให้ผ้าของคุณลูกค้ารีดผ้าได้เรียบขึ้นโดยที่ผ้าไม่คืนตัว นะครับผม ตัวนี้ครับ Eco ใช้ในกรณีที่เราต้องการให้มีการประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นอีก 20% ครับผมเราสามารถใช้ตัวนี้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ ตัวนี้ครับ Acticare ถ้ามีไฟโชว์ที่ตัวนี้แสดงว่า ในหม้อต้มของคุณมีตะกรันขึ้นเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นครับเราแค่ถอดตัวช้อนเมื่อสักครู่ที่ผมนำมาสาธิตไปล้าง เสร็จแล้วนำมากดพอล้างเรียบร้อยแล้วจะมีไฟโชว์อยู่ เรากดตัวนี้ค้างไว้ 2 วินาที ไฟจะหายไป ตัวนี้จะเป็นจุดเตือนเวลาที่มีตะกรันขึ้นในหม้อต้มนะครับ จุดที่ 2 คือ water ครับ ก็คือตัวเติมน้ำ ถ้าน้ำในหม้อต้มหมดปุ๊บจะมีไฟโชว์ขึ้นมาทันที จะเป็นจุดให้ลูกค้าสังเกตได้ว่าน้ำในหม้อต้มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นครับการใช้เตารีดหม้อต้ม ลูกค้าแทบไม่ต้องทำอะไรเลย สังเกตจากแผงวงจรด้านหลังอย่างเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็น สิ่งโฟกัสของสินค้าตัวนี้ก็คือ ทุกตัวครับจะเป็น Made in France ทั้งหมดผลิตและนำเข้าจากฝรั่งเศส และมีระบบ Pressure Valve เป็นระบบตัดแรงดัน เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเตารีดหม้อต้มครับ
เดี๋ยวเราฝั่งฉันเดี๋ยวไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นที่เขา
É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. Saí da rocha lança, ela bebe e fica solta, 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 solta. A minha amiga Fran desce.